ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเนอะโควิดจะมาจะหนักจะถี่แค่ไหน
ระลอกเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้แล้วไม่นับแล้ว
ไม่รู้ 4 5 6ไม่รู้จะกี่สายพันธุ์แต่และแล้ววันที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น
ใช่ตอนนี้เรากลาย
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ
สวัสดีค่ะ นี่
NeeNa The Twins
Channel
ห่างหายกันไปนานในที่สุดเราก็กลับมาอยู่ด้วยกันเนอะเพราะว่านาไปต่างประเทศมาก็อย่างที่รู้ว่าเดินทางกันไม่หยุดไม่หย่อนไม่ใช่แค่ไปต่างประเทศด้วยนะสำหรับเราสองคนก็มีเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยในประเทศไทยเนอะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเนอะโควิดจะมาจะหนักจะถี่แค่ไหน
ใช่ ระลอกเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้แล้วไม่นับแล้ว
ไม่รู้ 4 5 6ไม่รู้จะกี่สายพันธุ์เราก็ยังไม่หยุดเดินทางกันแต่ว่าถึงแม้เราจะเดินทางบ่อยเราก็ยังป้องกันตัวกันอย่างดีแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นหลังจากโควิดเกิดขึ้นมาประมาณ2ปีครึ่งหรือ2ปีกว่าๆได้
ประมาณใช่
คือเราก็มีอยู่เป็น contact case บ้างเหมือนกลุ่มเสี่ยงกลางกลุ่มเสี่ยงต่ำ
เสียง ต่ำ
และแล้ววันที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น
ใช่ตอนนี้เรากลายมาเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงสูง
สูงมากด้วย
ก็คือถือว่าเราใกล้ชิดกับคนติดเชื้อเลยนั่นก็คือ
คุณแม่ของเรานั่นเองเมื่อวานคุณแม่ของพวกเราสองคนเนี่ยก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกเหมือนไม่สบายตัวเหมือนคนจะเป็นหวัดเหมือนคนจะเป็นไข้แต่ยังไม่มีไข้ไม่มีอะไรแม่ก็นอนอยู่ที่ห้องนั่งเล่นข้างล่างชั้นล่างของที่บ้านเนอะนั่งนอนดูทีวีไอเราก็นั่งนอนอยู่โซฟาดูทีวีเหมือนกันแต่ก็คือ
ก็คืออยู่ในห้องเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าโซฟาก็คือค่อนข้างห่างกันอยู่แต่ก็ถือว่าอยู่ในบริเวณเดียวกัน
ใช่ ใช่แล้วก็เปิดประตูบ้านเอาไว้เนอะ
เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแม่ยังนอนอยู่เพราะมันผิดปกตินาก็เลยบอกว่าเอ้ยเอา ATK มาตรวจเลย
ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่าที่เราตรวจเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งเราเพิ่งกลับจากไปเที่ยวพัทยากันมา
ใช่
ใช่หลังจากกลับพัทยาเนี่ยเรากลับวันอาทิตย์วันจันทร์นากับมีก็ตรวจ
ก็ตรวจ
ATK กันที่บ้าน2คนแต่ลืมตรวจคุณแม่ของเรา
ใช่คือหลุดคุณแม่จริงปกติเราตรวจเมื่อไหร่เราจะให้แม่ตรวจด้วย
ใช่เราสองคนเนี่ยจะตรวจกันทุกๆ 2-3 วันเพราะว่าเราสองคนเนี่ยไปซื้อของข้างนอกไปกินข้าวข้างนอกแต่คุณแม่เนี่ยส่วนมากจะอยู่บ้านเลยแล้วก็
ใช่
ถ้าคุณแม่จะออกไปข้างนอกก็คือเดินไปหาเพื่อนบ้านหน้าบ้านประมาณนี้
เพื่อนบ้านไปตลาดหรือมีคนมาหาอะไรอย่างนี้
แค่นั้นเองเมื่อวานอย่างที่บอกก็คือคุณแม่เริ่มรู้สึกแปลกๆก็เลยตัดสินใจตรวจกันเมื่อตอนประมาณบ่ายๆนะบ่ายแก่ๆวัน4
เมื่อวาน
โมง 3-4 โมงได้
สี่โมงเกือบสี่โมงเกือบ5 โมง
ประมาณนั้น ก็ ผลนี่เร็วมากชัดเจนมากอยากจะบอกว่า
ใช่ ขึ้นเลยอะ
หยอดปุ๊บ มันก็จะไล่ขึ้นนะทุกคนใช่ไล่ขึ้นปุ๊บ
ลิง
เอาขีดที่ติดมาก่อนเลยจ้า
คือ ใช่แล้วคือนี่หันไปบอกนาเลยว่าเฮ้ยมึง
ติด <laughs>
ติดว่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน3คนออโต้เอาหน้ากากมาใส่
แบบ หน้ากากทันทีแล้วก็แยกตัวแม่ยกกระเป๋ากลับขึ้นห้องเลยก็โชคดีอย่างหนึ่งคือบ้านเราเนี่ยมี2ตึก
แม่หยิบกระเป๋ารีบกลับห้อง
Okay.
คุณแม่นอนอยู่อีกตึกหนึ่งเนอะก็เลยบอกคุณแม่ว่าแม่ไปอยู่ในห้องนะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องของกินยาทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการเองไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็โชคดีที่คุณแม่ไม่มีอาการอะไร
แต่สิ่งคือ ไม่มีอาการแต่ก็คือดูอาการคือคุณแม่เขาก็ดูไม่มีอะไรไม่มีไอไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไร
ก็คือแค่รู้สึกว่าเหมือนเขาดูนอนเพลียดูโทรม
ใช่แต่ตกเย็นเขาบอกว่าเขารู้สึกดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถึงแม้ว่าจะรู้สึกดีขึ้นแล้วเราก็เหมือนไม่อยากจะปล่อยผ่านไปก็เลยจับตรวจก็เลยเจอผลแบบนี้นะคะก็เลยนั่นแหละหลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไป
ยังปล่อยไม่ได้ ใช่
ไอ้นี้กับไอ้นาสองคนมองหน้ากัน
เริ่มแล้ว เริ่มไม่รู้นะนี่พูดเลยนะด้วยความที่อย่างที่บอกนี่เป็นคนที่วิตกกังวลค่อนข้างสูงแล้วก็แบบไม่ได้ความผะอืดผะอมมาละผะอืดผะอมท้องไส้ปั่นป่วนมากตอนนั้น
เริ่มแบบ เช็คตัวเอง เฮ้ยมีอาการอะไรปะวะ
ไปเลยหรือเปล่าก็เลย
คอน้ำมูกดูจับตัวมองหน้ากันเราสองคนก็เลยตัดสินใจ ตรวจ ATK กันสองคนที่บ้าน
ตรวจเลย
และผลออกมาณตอนนั้น
ก็ตอนนี้ก็ยังเป็น1ขีดอยู่
ยังเป็นลบอยู่ก็ยังไม่ติดอะไรนะคะห่ลังจากตรวจเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราทำก็คือ
ใช
Deep Cleaning บ้านจ้าฉีดสเปรย์ถูพื้นแบบฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้อมาหมดฉีดทุกอย่างลูกบิดประตู
ใช่ ฉีดสเปร ย์ ใช่
พยายามทำความสะอาดให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนอะ
ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็คือเราก็ต้องพยายามที่จะแบบรับมือกับมันให้ได้
ก็แอบเป็นห่วงเพราะว่าคุณแม่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้สูงอายุ
เราก็ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยโทรไปที่1330ก็ทำตามกระบวนการที่เขาทางคุณหมอทางเจ้าหน้าที่แนะนำเรามาเรียบร้อยก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือคุณแม่ไม่มีอาการเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรับยาฟาวิไม่ต้องอะไรเลยเขาบอกให้กินพาราอย่างเดียวทุก4 ชั่วโมง
ใช่ แล้วก็ด้วยความที่เป็นเหมือนผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว
ใช่ก็เลย
ยังไม่ต้องไปโรงพยาบาลถือว่ายังเป็น Home Isolation ก็คือกักตัวที่บ้าน
เสร็จพอผ่านไปวันแรกที่เรารู้ก็คือเมื่อวาน
คืนแรกนั่นแหละ
คือ
อ่ะ
นอนไม่หลับจ้า
ต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่จริงๆแล้วอ่ะนานอนตึกเดียวกันกับคุณแม่แล้วก็ห้องอยู่ติดกันนาย้ายตัวมาเลยจ้ะ
อยู่กันนี่
มาอยู่กับนีอีกตึกหนึ่ง
ไม่รู้หรอกนะว่าจะติดหรือไม่ติดแต่
แต่ว่า
ย้ายมาอยู่ด้วยกันก่อนอ่ะ
อยู่ด้วยกันก่อนอ่ะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานเราสองคนเป็นลบเนอะก็เลยโอเคเรายังไม่ติด
ลบกับลบแล้วก็มาอยู่ด้วยกันดีกว่าแล้วแบบด้วยความที่มันเหมือนมันฮีลลิ่งได้เพราะแบบคือ
ใช่ คนสมมตินีอาจจะแบบเขาเรียกว่าไงคิดมากฟุ้งซ่านอะไรอย่างงี้ใช่ปะอีกคนนึงอาจจะแบบช่วยให้สบายใจขึ้นได้ก็ได้แบบ
วิตกอ่ะคิดมาก แล้วมีคนมาอยู่
Okay.
ไม่ต้องอยู่คนเดียวอะไรประมาณนั้น
ด้วยใช่ ก็เหมือนจะช่วยนะแต่คืนแรกผ่านไปหันมามองหน้ากัน กูนอนไม่หลับอ่ะ
เหมือนมันคิดเยอะอะเอาจริงๆป้าคือเหมือนเราก็พยายาม่ทำให้ตัวเองไม่ได้เครียดมากแต่ว่าเนื้อลึกๆแล้วคือมันคนใกล้ตัวสุดๆแล้วเราก็อยู่ใกล้ตัวแม่มาก
ใช ใช่เป็นแม่ เราไม่ได้คิดแค่ว่าเราจะติดไม่ติดแต่เอาจริงๆสำหรับเนี่ยที่นอนไม่หลับคือคิดถึงแม่เลยว่าเฮ้ยแม่จะมีอาการอะไรไหมตื่นขึ้นมาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเราก็อ่านอะไรเยอะ
ใช่ก่อน เราเข้านอนเราบอกแม่เลยว่าถ้ามีอะไรนิดนึงปุ๊บเริ่มไอมีน้ำมูกต้องรีบโทรเลยโทรมาบอก
ต้องโทรเลยเพราะอย่างนี้ปกตินี่เป็นคนปิดเสียงโทรศัพท์ตอนคืนไม่ปิดเลยเพราะกลัวแม่โทรมาแล้วเดี๋ยวไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้
แล้วก็ปกติเราเป็นคนตื่นสายเมื่อเช้าก็
ใช่
7 โมงลุกขึ้นมาเลยจ้าโทรหาแม่คือแม่พูดเลยว่าเฮ้ยแม่รู้สึกปกติแม่อาบน้ำเย็นด้วยไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่สบายมากเราก็เลยเอะใจก็เลย
แม่บอกรู้สึกสบายเขาบอกงี้ ลองดู
คือจริงๆแล้วนะไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องที่ไปตรวจแม่ในวันรุ่งขึ้นทันทีเลยแต่ว่านะขอเหมือนความสบายใจของตัวเองดีกว่าก็คือขอตรวจเองขอตรวจเลย
เผื่อ ใช่มันเผื่อ อาจจะเผื่อให้เมื่อวานผิดพลาดอะไรหรือเปล่า
มองหน้ากับนี้แล้วก็บอกว่าเอาไป2ชุด2ยี่ห้อ
เอาไปเลย Flowflex กับไอตัว Standard Q
ถือไปเลยจ้า
ที่เขาการันตีว่าโอมิครอนยังไงก็เจอน้อยแค่ไหนก็เจอถือไปเลย2ชุด
ไปเลยจ้า
ไอ้นาเป็นด่านหน้าเป็นกองหน้าไปเลยจ้ะแมส2 ชั้นแล้วก็
หน้ากาก
face shield
เดินไปขึ้นบันไดนะคะโชคดีที่มีประตูกั้นบันไดขึ้นเนอะ
กัน เป็นช่อง
ใช่บอกแม่นั่งอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวหนูนั่งอยู่ด้านนอกแล้วก็แย่งกันไปแอลกอฮอล์ต้องเตรียมทุกอย่างต้องแน่นพยายามป้องกันตัวให้ได้มากที่สุดเนอะก็ตรวจแม่ทั้งตัว ATK 2ยี่ห้อ2ชุดเลยผลออกมาชัดมากจ้า
ก็ยังเป็น2 ขีดแต่ทีนี้ชัดกว่าเดิมคือขีดที่2ชัดกว่าเดิมเยอะ
2 ขีด ชัดแบบเมื่อวานอย่างเดี๋ยวจะให้ดูในรูปนะขีดที่2อ่ะมันบางๆแต่เมื่อเช้าเนี่ยเห็นเลยจ้ามาเลยจ้าชัดแจ๋วเลยอะไรอย่างงี้ก็
วันแรก ก็โอเคแต่ก็พยายามบอกแม่นะว่าแม่ไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยไม่อยากให้เขาแบบกำลังใจหายด้วยแต่คือเป็นธรรมดารู้อยู่แล้วแหละว่าคนที่ติดยังไงมันต้องรู้สึกแย่มันต้องเฟลอะ
ก็นะคะ
ซีซั่นนี้แม่ไม่รอดค่ะ
ไม่รอดค่ะเรายังรอดอยู่นะตอนนี้
และหวังว่าจะรอดด้วยก็เดี๋ยวน่าจะประมาณวันที่5หรือวันที่7หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปตรวจ PCR กันเนอะ
ใช่
แต่ก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวจะตรวจ ATK ทุกวันเลย
คือที่เราตรวจหลังจากที่รู้ว่าคุณแม่ติดทุกวันเนี่ยหนึ่งเลยเพื่อความสบายใจของตัวเองทุกคนมีความคิดของตัวเองว่าจะตรวจวันที่เท่าไหร่ในเมื่อคุณเป็นหนึ่งในกลุ่ม
ใช่ เสี่ยง
ผู้เสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำอะไรก็ว่าไป
สูง บางคนอาจจะไปถึงกับ PCR เลยก็ได้ก็มีใช่
ในวันรุ่งขึ้นหรือวันที่ 2แต่ว่าสำหรับนากับนีเนี่ยขอรอ PCR สักวันที่5ถึง5 หรือ 7ดีกว่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงแต่ว่าในระหว่างนั้นก่อนที่เราจะทำ
5 หรือ 7ก่อน
PCR test เนี่ย ขอตรวจ ATK ที่บ้านทุกวันขอนะเราเพื่อดูว่ารอดไหมอะไรอย่างนี้ก็ต้องกักตัวนะอย่าออกไปไหนด้วยใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนึง
ไปเรื่อยๆใช่ เรียบร้อยรอ 15 นาทีแล้วผลของเราก็โอเคออกมาเป็น1ขีดผลเป็นลบนะคะ ไปรอลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ
Day 2.
เข้ามาถึงวันที่2ของการกักตัวเป็นผู้เสี่ยงสูงค่ะ
ใช่เมื่อเช้าตื่นมาก็โทรหาคุณแม่เรียบร้อยแล้วก็คือเราอ่ะจะเป็นพวกที่เขาเรียกว่าไงย้ำเน้นย้ำว่าแม่กินยาทุกๆ4ชั่วโมงห้ามลืมห้ามลืมห้ามลืมอะไรประมาณนี้แล้วก็ถามเนอะอาการว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมดีขึ้นไหมหรือแย่ลงหรืออะไรยังไงแล้วก็คอยเน้นย้ำด้วยว่าให้วัดไข้แล้วก็วัดตัวออกซิเจน
ออกซิเจน
ทุกๆเช้าเย็นหรือทุกเช้ากลางวันเย็น
ใช่แม่ก็จะตอนแรกจะแค่เวลาวิดีโอคอลเขาก็แค่จะพูดเฉยๆหลังๆมาเริ่มถ่ายรูปเป็นส่งมาให้จ้ะ
ถ่ายรูปส่งจ้าใช่ก็สบายใจเกี่ยวกับเขาเรียกว่าไงออกซิเจนแล้วก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยเนอะ
อาการ
Okay.
ใช่ ก็ดีใจแล้วก็แต่ว่ายังจะไม่เดินไปตรวจคุณแม่ของเรานะว่ายังเขาเรียกว่าไงยังมีตัวโควิดอยู่ในตัวหรือเปล่าเพราะว่าคิดว่ามันแค่
ใช่
2-3 วันเองเนอะก็เลย
มันก็ตั้งแต่พบเชื้อก็คือวันพุธก็ วันนี้มันเพิ่งเข้าวันที่2เรานับวันที่เราตรวจแม่พบเชื้อคือนับเป็นวันที่0เราก็เลยกะว่าอีกสัก2วันเดี๋ยวค่อยไปตรวจคุณแม่อีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวเราจะมาตรวจ โควิดกันดีกว่าเนอะเป็นแบบ self test นะคะ ก็เข้าวันที่2การกักตัว
อาการของคนแบบวิตกกังวลมันก็จะอย่างเงี้ยแบบไม่สบายตัว แต่ก็ถือแต่เมื่อคืนเรานอนหลับได้มากขึ้นนะ
ใช่นะรู้สึกว่านาก็นอนเขาเรียกไงนอนหลับสนิทมากขึ้นเลยแหละเหมือนเราก็สบายใจที่แม่ไม่ได้มีอาการแย่หรืออะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราห่วงนะตอนนี้ก็คือตัวของเรากันเองว่า
ขึ้น ใช่
จะติดไหม เป็นสัญญาณที่ดีนะคะไม่มีขีดตรงตัว T ไม่มีขีดตัวที่2
อันนี้คือสีหน้าของคนลุ้นมากเลย วันที่2
Day 3.
เข้าวันที่3แล้วนะคะ หลังจากที่ตรวจพบว่าคุณแม่มีเชื้อโควิด
เราในฐานะผู้เสี่ยงสูง ก็ยังคงตรวจต่อไป ถามว่ามีอาการอะไรไหมมีค่ะ
ไป
เข้าถึงวันที่ 4 หลังจากที่ตรวจพบเชื้อคุณแม่เจอนะคะ วันที่ 4 ในการกักตัวสำหรับการเป็นผู้เสี่ยงสูงมากๆขอให้วันนี้ก็ยังเป็นขีดเดียวด้วยเธอขอให้รอดด้วยเธอ เรายังสู้ สู้ แล้ววันนี้เราก็ผ่านไปรอดไปอีก1วันค่ะ
ใช่คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตรวจ PCR ที่โรงพยาบาลดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปตรวจคุณแม่ด้วยเนอะว่าเป็นยังไงบ้าง ยังรอดนะจ๊ะ
Day 5.